ไปดูงานที่โรงเรียนสวนกุหลาบกันจ้า ตอนนี้ก็คือรอรถเมล์อยู่เนาะ ใช่ รอรถเมล์จ้ะ อ่า ตอนนี้เราได้รถเมล์ละ ก็กำลังจะไปที่มอนะจ๊ะ ไปจ้า
ถึงแล้วจ้าตึกศิลปะศึกษา ไปซื้อเสบียงตุนกันค่ะ
เสบียงมาแล้วจ้า ตอนนี้ นี่ เดี๋ยวไปนั่งรอเพื่อนกัน
ไอเจน ไอเจน
ตอนนี้รถคณะมาจอดแล้วจ้า รู้สึกพร้อมมาก อ่า ตอนนี้ก็ขึ้นรถไปที่เรียบร้อยละ
ไอเจนนี่
อ่าถ่ายไปรอบๆหน่อย ถ่ายเพื่อน จ้ะ แล้วเราก็ออกเดินทางกันเลยจ้า Go to สวนกุหลาบวิทยาลัย อยู่ใกล้ๆปอช่ สภาพตอนนี้เพื่อน ใช่ค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาได้ครึ่งหนึ่งละ เพื่อนหลับแล้วจ้ะ หลับแบบหลับ หลับเลย
ถึงแล้วจะส่งกุหลาบ
สวนกุหลาบวิทยาลัย ค่ะ
ไอเจนไม่ไหวแล้วดูจากทรง
อ่า ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้อง ไม่แน่ใจว่าเรียกห้องอะไรนะ แต่ก็คือมาดูประวัติความเป็นมา มาดูวิดีโอของทางสวนกุหลาบว่ามีอะไรบ้างอะไรยังไงเนาะ เราก็นั่งดูเก็บภาพไปด้วยในระหว่างนี้เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆของเราที่มาพร้อมกัน
นานแล้วที่ผมไม่ได้
วังก่อนครับ ส่วนนี้เมื่อเมื่อครั้นพระเยาว์เนี่ยพระองค์ท่านเคยประทับอยู่ณ ส่วนนี้ในพระบรมมหาราชวังครับ คือเรียกชื่อว่าพระตำหนักสวนกุหลาบเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยปลูกดอกกุหลาบครับ อยู่ประมาณนี้ที่เคยบอกปลูก
ท่านปรีดีพนมยงค์นะครับ ท่านนี้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เจ็ดของประเทศไทย แล้วก็ยังเป็น นายกรัฐมนตรีคนที่สี่ที่จบจากสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ ประวัติสำคัญก็คือท่านเป็นรัฐบุรุษ
ทุกคนลองดูในอนุสรณ์นะครับเผื่อว่ามีนามสกุลไทยอยู่บนนั้นหรือเปล่า โอเคครับผมก็ขอเป็น ผ้าพันคอครับ ซึ่งโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยในทุกๆเอ่อมสองเนี่ยนักเรียนต้องไปร่วมร่วมค่ายสิบเอ็ดสวน ซึ่งได้บอกไว้ครับ ซึ่งการขึ้นไปครั้งหนึ่งเนี่ยก็เขาจะมีถุงยางชีพให้แบบนี้ครับ ก็จะมีผ้ามีถุงชีพมี พับต่างๆ อะไรอย่างนี้แบบลูกอมยาลูกยาดมประมาณนี้ครับ ซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นเอ่อประสบทำตามรุ่นตามปีเลยครับ ทั้งหมดดีกว่า
อันนี้เราก็ออกจากพิพิธภัณฑ์มาแล้วนะ ก็จะเตรียมตัวกลับละ ไป
บ๊ายบายสุกุระ บ๊ายบายสุกุระบ๊ายบาย เก๋วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
คุณเจล่ะคะ ง่วงนอนค่ะ ไอเจเขาดูเศร้าอ่ะ เขาอินตามเพลงอ่ะ